ดีครับผมมาพบผมกับผม ช่างโอ๊ตชัยภูมิครับผม เป็นมีดพร้อมฝักนะครับ เป็นงานสั่งทำของลูกค้าครับผม เป็นงานตีร้อนครับผม อบคืนไฟสองรอบครับผม ฝักก็จะเป็นโลมดำครับ รัดหวายปอกเกล็ดครับผม มีปัญหาซ่อมฟรีไม่มีวันหมดอายุนะครับ ส่งมาหาผมได้เลย ครับผม นี่จะเป็นแต่งสันนะครับ ไล่เลียวปลายครับ สวยงามครับผม สนใจก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับ